สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักเครื่องมือช่างทุกท่าน พอพูดถึงความรักในเครื่องมือช่างหลายคนนะใช้มันเนี่ยกลัวมันจะเป็นรอย แล้วก็ทำใจไม่ได้เลย ที่มันจะเป็นสนิมหรือมันชำรุด กรณีที่ร้ายแรงเราไม่ได้ดูแลมันนานๆบางทีคือสนิมเกลอะเลยนะต้องเอาลงไปล้างในน้ำยากัดสนิมเอาแปรงลวดขัดมันจบที่การเป็นรอยสนิมก็ไม่ออกโอ้โหปวดใจมากเลยเพราะนั้นเรามาป้องกันไว้ก่อนดีกว่าโดยการทำความสะอาดผิวด้วยผ้าสะอาดหลังจากนั้นใช้น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ฉีดชโลมทุกชิ้นส่วนที่เป็นโลหะโดยเฉพาะตามหัวน็อตตามข้อพับต่างๆแล้วก็เก็บไว้มันก็จะอยู่กับเราได้ยาวนานวันนี้น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ที่พี่ยามเอามารีวิวเนี่ยเป็นของ WD-40 หลายๆคนรู้จักแล้วล่ะเพราะว่าเขามีมายาวนานพอเห็นโลโก้ WD-40 กระป๋องสีน้ำเงินใครๆก็คุ้นเลยแต่อันนี้รุ่นใหม่ก็เรียก Smart Straw มีหลอดที่มันฉลาดหลอดฉลาดคืออะไรหลอดฉลาดคือหลอดที่เขาออกแบบมาติดกับตัวฝาเลยตัวฝาเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราฉีดกดจากฝาได้ตรงมันก็จะเป็นสเปรย์แบบมุมกว้างๆสำหรับฉีดพื้นผิวที่มีกว้างๆอย่างเช่นพวกใบเลื่อย จอบขวานแต่ถ้าเกิดเรามีพื้นที่ผิวแคบๆหรือเครื่องมือช่างมีจุดหมุดยึดน็อตก็พับสปริงต่างๆเราอาจจะต้องใช้ตัวหลอดเนี่ยตั้งขึ้นมาเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำมันชโลมเป็นจุดๆโอ้ พอลองใช้งานเนี่ยสะดวกดีจริงๆเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่รักในเครื่องมือช่างเนี่ยพี่ยามีคำแนะนำว่าเครื่องมือช่างของเราเนี่ยครับซื้อหามาเนี่ยราคาก็ไม่ใช่ถูกๆถ้าเกิดเราใช้งานแล้วเราปล่อยทิ้งปล่อยกว้าง ไว้กลางสนามไว้ บนพื้นเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวน้ำค้างลงไม่นานสนิมมาเยือนเพราะนั้นเนี่ยวิธีการที่ถูกต้องก็คือใช้งานเสร็จปุ๊บเอามาตรวจสอบว่ามันมีรอยชำรุดสึกหรอไหมแล้วก็ใช้ผ้าเช็ด คราบน้ำมันคราบฝุ่นคราบโคลนเช็ดออกให้หมดหลังจากนั้นเราก็มาสปาเครื่องมือช่างของเราโดยการใช้น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์อย่างเช่น WD-40 เนี่ยนะครับฉีดถ้าเป็นมุมแคบๆก็ตั้งหลอดขึ้นมาแล้วก็ฉีดตามข้อต่อตามน็อตตามข้อพับตามสปริงจุดยึดต่างๆแต่ถ้าเป็นที่มันมีพื้นที่กว้างๆเราก็ใช้ฉีดจากหัวมันซึ่งเป็นสเปรย์ได้มากกว่า ด้วยเทคนิคการดูแลรักษาเครื่องมือแบบนี้ มันก็เหมาะที่เราจะเรียกว่าเป็นคนรักเครื่องมือช่างเพราะเราใส่ใจเราดูแลมันมันก็จะอยู่กับเราได้อย่างยาวนาน อย่าลืมนะครับเครื่องมือช่างทุกชิ้นที่เรารักราคามักจะไม่ใช่ถูกๆแล้วถ้าเกิดเราครอบครองโดยไม่ดูแลรักษามันเนี่ยมันก็จะ มีความสวยงามได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็จะขึ้นสนิมแต่ถ้าเราดูแลดีมันอยู่กับเราได้นาน และติดตาม คลิปการเลือกซื้อเครื่องมือช่างการเลือกใช้งานการบำรุงรักษาได้จากช่อง เราข้าวเรียนช่างสวัสดีครับ